สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง ผู้ใหญ่บ้านทิดหวยนะครับ กาฬสินธุ์ ฮักในกาฬสินธุ์แชนแนลนะครับ วันนี้ EP นี้พาทุกท่านมา แนวดูติดตามแนวทางหวยไทยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางนะครับ แนวทาง คนถนัดซ้ายครับ แนวทางหวยไทย แนวทางหวยไทยนะครับ งวด วันที่ 1 นะครับ เดือน 2 ก็คือเดือนกุมภานะครับ ปี 64 ที่จะมาถึงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ขอให้ท่านถูกมา ขอให้ทุกท่านถูกนะครับ มีตังค์ใช้กันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สามตัวมีแค่คู่เดียวนะครับ ผมก็จะตัดสองตัวให้นะครับ 89 นะครับ ซื้อหวยต้องกลับด้วยนะครับ 98 40 04 08 80 ได้มาจากหลายสำนัก ผมเอามารวมกันนะครับ 38 นะครับ ดูแลสุขภาพดีๆ นะครับ โควิด-19 มาแล้ว อย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากกันเด้อ ก่อนจะจากลาผมขอแนวทางหวยไทยนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภานะครับ ที่จะมานะครับ สามตัวผมได้มาแค่คู่เดียวนะครับ 289 นะครับ 89 98 40 04 08 80 83 38 นะครับ ผมกลับให้เลยนะครับ ลุ้นๆ กันนะครับผม ดูแลสุขภาพดีเด้อ ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอครับ ถูกผิดอย่าว่ากันนะครับ เป็นแนวทางครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจกดถูกใจ กดติดตามผมด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพดีเด้อ โควิดมานะครับ ดูแลสุขภาพดีๆ